สวัสดีครับมาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูไปอย่างหน่อยทั้งช่อง YouTube เพื่อเกาเพียงเนาะขอบคุณอย่างสูงนะพี่น้องเสียสละเวลาไปได้เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณอย่างสูงพี่น้องครับว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำพี่น้องจากสองคนเหมือนน้องของหน้าสั่งสองน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเมนว่าพออยู่ดวันให้ผ่านกดผ่านเกณฑ์กะยัง เฮ็ดคลิปออกมา พอได้มาแล้วหาพี่หาน้องเพียงเนาะพอได้มาทักทายกันพี่น้องมื้อนี้อย่างน้อยได้ เมนูพี่น้องไหม คือพาพี่น้องมากินแบบเส้นๆพี่น้อง อดบ่ได้พี่น้อง ตำขนมจีนตำขนมจีนใส่อันนั้นพี่น้องใส่ลูกชิ้นแซ่บๆเผ็ดๆยั่วๆเปิดพี่น้อง หมดบ่หมดก็อย่าว่ากันพี่น้องเด้อโลนึงเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้สิลองมาจุโลนึงพี่น้อง เผ็ดๆยั่วๆเฮ้ย มาพี่น้องมา มาแซ่บนำกันก็อย่างหน่อย มีผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาวเขาเจ้าก็บ่งามพี่น้องมันยังเขาใส่สารเคมีเนาะ จำใจกินพี่น้อง มักแตงแตงอยู่สวนก็ขอเราขะแดะ ขออย่าใช้มือเพียงลูก อืมถึงใจครับพี่น้อง นัวแล้วน้ำปลาร้าปลาแดกอย่างหน่อยเฮ็ดเองพี่น้อง มักไว้เป็นปี มึงหน้าส้มสมพี่น้องหน้าจากสวน สดจากต้น มาพี่น้องมา ยามอย่างน้อยกินผักสลัดอย่างน้อยต้องต้มใบล้างจืดล้างสารพิษจากร่างกายด้วยพี่น้อง มันเป็นซ้ำๆพี่น้องผักกาดผักเจ้า แล้วก็เด้งยาเด้งฮอร์โมนหลาย ปรุงแต่งกับแปง ภาษาบ้านเขาเอิ้นหมกแตงกับแปงภาษากลางเขาเอิ้นหมกแตงกวา โอ้ย แซ่บสุดยอดเลยน้องเอ้ย ความเผ็ดบอกบ่ได้ ความแซ่บบอกบ่ถูก จวด สุดยอดเลยพี่น้อง อืม ปาดพี่น้องความเผ็ด อืม ความเผ็ดบ่บ่ถึกพี่น้อง เอาแม่วันนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินแบบเส้นๆพี่น้องเนาะอาหารบ้านๆพี่น้องเนาะแบบ ตำขนมจีนใส่ลูกชิ้นพี่น้องเนาะมีหมึกแดงกับพี่น้องหมึกแดงเก็บมาจากสวนกันน้อยบ่งามพี่น้องเพราะว่าฝนก็จังในดับเมืองหันพายุเข้ามา มื้อนึงพี่น้องก็ไปอีกละมันบ้าเพิ่นที่ตกแห้ง คือ ฟ้าคือหมอกอยู่ก็บ่ตกพี่น้องก็มันยีลมก็โชกแห้งตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นอ่ะคลิปนี้ครับพี่น้องมากก็อย่าลืมถึกครับพี่น้องถึกใจลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นะพี่น้องจากช่องน้อยๆของคนบ้านนอกของหน้าเน้นมาป่าอยู่เราบ่ปล่อย กิบปล่อยงานอย่างหน่อยก็ยังมาทักทายพี่ทักทายน้อง เอฟ ซี ทั้งหลายบ่เก่าบ่ใหม่เนาะพี่น้องไปขายได้งานอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้อง ไป อยู่ในเมืองหลวงเนาะเพียงเนาะเข้ามารับชมเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กด Subscribe นะไม่เพียงนะขอพี่น้องสู้ผักแดงโลกไพ่เก็บยังมาเบียดเบียนนอนรับเงินมือนอนตึกเงินแสน สวัสดีครับ